JeenJane อัปเดตบอลวันนี้นะคะ ไปที่รายงานของเดอะไทม์ก็มีการเปิดเผยนะคะ เกี่ยวกับสาเหตุที่เป็นแรงจูงใจให้เชลซีนะคะ สามารถที่จะเอาชนะปารีสแล้วก็คว้าแชมป์สโมสรโลกนะคะ มาครอบครองได้ ก็เป็นเพราะค่ำคืนก่อนที่จะมีเกมนัดชิงก็มีงานเลี้ยงนะคะ ที่จัดโดยฟีฟ่าแล้วก็มีทั้ง2สโมสรนะคะเชลซีแล้วก็ปารีสเข้าร่วมแล้วก็มีตัวแทนของ2สโมสรนี้นะคะ เข้าร่วมงานเลี้ยงนี้ด้วย ซึ่งตัวแทนของเชลซีนะคะเขาก็สังเกตว่าฝั่งของเปแอสเชมัวแต่สนใจนะคะ ในเรื่องของการเตรียมงานฉลองแชมป์ซึ่งเมื่อมาเรสกานะคะเขาได้ทราบเรื่องราวนี้แล้วก็ได้นำไปบอกลูกทีม เพื่อที่จะใช้เรื่องนี้นะคะ เป็นแรงกระตุ้นของเชลซีอีกอย่างหนึ่งจนทำให้เชลซีนะคะ สามารถที่จะเล่นแบบดุดันมีประตูเกิดขึ้นตั้ง 3 ประตูนะคะ ก่อนจะจบครึ่งแรกแล้วเชลซีเขาก็สามารถที่จะปิดเกมได้อย่างหมดจดแล้วก็เล่นนะคะได้เหนือกว่าแชมป์ยุโรปอย่างชัดเจน มาที่ข่าวของพอล ป็อกบานะคะ อดีตเพื่อนร่วมทีมของมาคัสแรชฟอร์ดก็มีการแสดงความยินดีนะคะ ให้กับแรชฟอร์ดในการที่จะย้ายไปยืมตัวที่บาร์เซโลนาพร้อมชี้นะคะว่าทีมเก่าเจอเรื่องโชคร้ายที่ต้องเสียนักเตะยอดเยี่ยมคนนี้ออกไปจากทีมโดยไม่ใช่ความผิดนะคะของผู้จัดการทีมอย่างรูเบนอโมริม โดยวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ตัวของแรชฟอร์ดเองเขาก็ได้เดินทางนะคะไปที่บาร์เซโลนาเพื่อที่จะมีการเตรียมเปิดตัวกับสโมสร ด้วยสัญญายืมตัวนะคะ จนจบซีซั่นในเรื่องของการจ่ายค่าเหนื่อยให้กับแรชฟอร์ดเองแล้วก็มีออปชันนะคะในการซื้อขาดตัวของแรชฟอร์ดอยู่ที่ 30 ล้านยูโรในขณะเดียวกันนะคะ ตัวของป็อกบาที่เขาได้รับทีมใหม่ตั้งแต่ต้นซัมเมอร์ตัวของป็อกบาเองนะคะ ก็ไปออกรายการ IShowSpeed เขาก็มีการแสดงทัศนคตินะคะ เกี่ยวกับตัวของแรชฟอร์ดว่ายูไนเต็ดนะคะกำลังที่จะเสียนักเตะยอดเยี่ยมคนหนึ่งออกจากทีมซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคร้ายของทีมยูไนเต็ดแต่ก็พูดตามตรงว่ามันเป็นเรื่องดีของตัวของแรชฟอร์ดเอง ตอนนี้นะคะลิเวอร์พูลเขาก็ประกาศรายชื่อนักเตะทั้งหมด 29 คน ที่จะมีการเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นนะคะ ที่ฮ่องกงแล้วก็ญี่ปุ่น ในขณะเดียวกันนะคะสโมสรก็เตรียมเดินทางไปที่เอเชีย โดยก็มีนักเตะชุดใหญ่นะคะครบทีมในการเดินทางครั้งนี้ด้วย ก็นำทีมนะคะ โดยฟานไดค์โมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วก็มีนักเตะคนสำคัญคนอื่นๆ ที่จะร่วมเดินทางนะคะ ไปกับเที่ยวบินเหมาลำเราที่มันน่าสนใจนะคะ ก็คือไม่มีรายชื่อของเคียซ่าแล้วก็เจเดนแดน ซึ่งตอนแรกนะคะ คาดว่าจะออกทัวร์ด้วย แต่ก็ไม่เห็นรายชื่อของเขาทั้งสองคนซะงั้นสำหรับตัวของเคียซ่าเองนะคะ ก็มีรายงานออกมา เพราะที่เขาไม่มีรายชื่อนะคะ ก็เกิดจากการที่เขามีปัญหาเล็กน้อย แล้วก็ตัวของลุยดิอาร์ตเองนะคะ ที่ตัวเขาตกเป็นข่าวว่าอยากจะย้ายทีม ตัวของเขาเองก็มีรายชื่อในการไปทัวร์กับทีมครั้งนี้เช่นกัน